เลือดพเนจร อมตะตำนานนิยายจากปลายปากกาของ อรวรรณ มารดาของมิ่งเป็นผู้หญิงที่จัดว่างามมากแต่ฐานะไม่ดีเลยกำพร้าบิดามารดามาแต่เยาว์วัยป้าเอามาฝากไว้กับคุณหญิงพิษแล้วป้าก็หายสาบสูญไปไม่ได้ร่องรอยแม่ของมิ่งก็หมดความสนใจในต่อต่อมาชีวิตใหม่แม้จะเป็นคนใช้ก็สุขสบายดีกว่าเก็บผักหักฟืนตรากตรำกับงานหนักซึ่งถูกด่าว่าเสียเสียหายหายเจ็บแสบเกือบไม่เว้นแต่ละวัน แม่ของมิ่งชื่อมาลัย เจ้าคุณของคุณหญิงพิษถึงแก่กรรมเมื่อมิ่งอายุได้สามขวบเศษท่านผู้นั้นเป็นผู้ดลชะตาของมาลัยให้เปลี่ยนแปลงไปกระทั่งได้เป็นแม่ของมิ่ง บ้านเจ้าคุณเป็นบ้านผู้ดีแท้มีระเบียบเรียบร้อยฐานะของคนใช้ก็ลดหลั่นไม่เท่าเทียมกันการแต่งกายก็ลดหลั่นตามชั้นแม้กระทั่งเมื่อยามได้ของแจกยามตรุษสงกรานต์หรือวันปีใหม่ยังมีค่าแตกต่างกันพวกที่นับว่าสูงกว่าเพื่อนเป็นพวกสาวใช้บนตึกพวกนี้คุณหญิงพิษคัดเอาแต่สาววัยรุ่นหน้าตาดีน่ารักน่าเอ็นดูมาอบรมแต่สาวใช้วัยรุ่นเหล่านี้ลงท้ายมักไม่รอดเงื้อมมือท่านเจ้าคุณไปได้ เมื่อมาลัยเป็นสาวหลังถูกอบรมเป็นที่พอใจของคุณหญิงท่านแล้วก็ถูกเลื่อนจากงานในครัวขึ้นตึกเรียกว่าสาวใช้ข้างบนคนอื่นๆต่างตราหน้าไว้ว่าในไม่ช้าจะตกเป็นเหยื่อของเจ้าคุณ พ่อของมิ่งเป็นลูกชายคนขับรถเก่าแก่ของท่านเจ้าคุณที่ได้กับมาลัยก็เพราะผูกสมัครรักใคร่กันก่อนที่มาลัยจะขึ้นไปทำงานบนตึก คืนวันหนึ่งท่านเจ้าคุณพยายามปลุกปล้ำมาลัยเหมือนดังที่เคยทำกับสาวใช้อื่นๆแต่มาลัยตกใจกลัวมากเกินกว่าจะยอมให้เจ้าคุณล่วงเกินปรากฏว่าคืนวันนั้นฝ่ายผู้มักมากในกามคุณต้องผิดหวังเป็นครั้งแรกและอีกสองคืนต่อมาก่อนที่เหตุการณ์จะอุบัติซ้ำขึ้นอีกมาลัยก็หลบหนีไปกับนายแมนซึ่งเป็นพ่อของมิ่งนั่นเอง ทั้งสองตุลัดตุเลหอบหิ้วกันไปกระทั่งได้ข่าวว่าเจ้าคุณถึงแก่กรรมพ่อของแม้นจึงติดต่อให้บุตรชายและสะใภ้กลับมาอยู่ใกล้ๆกันโดยแม้นมีงานทำมีรายได้พอสมควรทั้งสองเช่าเรือนหลังเล็กในสวนหลังบ้านของคุณหญิงพิษซึ่งเจ้าของสวนเคยมีความเอ็นดูแม้นมาแต่ก่อนและยิ่งได้รู้ว่ามีบุตรคือมิ่งเพิ่มขึ้นอีกคนหนึ่งก็ยอมให้เช่าด้วยราคาถูกเพื่อว่าสองผัวเมียจะได้ไม่ต้องระหกระเหเร่ร่อนต่อไปนอกจากนั้นยังอนุญาตให้เก็บผลไม้ทุกชนิดขายได้ขอแต่ว่าให้รักษาสวนให้สะอาดหญ้าบอนอย่าให้รกรุงรังเท่านั้นส่วนตัวเจ้าของสวนไปซื้อที่อยู่ที่อื่นชีวิตของแม้นกับมาลัยก็ค่อยมีความสุขขึ้นเป็นลำดับ มิ่งเติบโตขึ้นมาท่ามกลางชีวิตเหน็ดเหนื่อยของพ่อแม่ภายในสวนอันร่มรื่นรูปร่างล่ำสันเฉลียวฉลาดซึ่งบางคราวก็แสดงความอึดและเหี้ยวอย่างลีลีของขวางเขาไม่เคยกลัวเด็กรุ่นราวคราวเดียวกันไม่ว่าจะใหญ่กว่าเขาแม้กระทั่งพวกศิษย์วัดแถวบ้านที่ว่ารวนและเกเรแม้แต่น้อยมิ่งเคยต่อกรกับเด็กเหล่านั้นมาแล้วอย่างโชคโชนกระทั่งอีกฝ่ายหนึ่งลาข้อไปเอง เมื่อเข้าเรียนก็ปรากฏชัดถึงความเฉลียวฉลาดเรียนเก่งขยันขันแข็งแต่อุปสรรคในการเรียนก็เกิดขึ้นจนได้ ทนเอาอีกปีหนึ่งเถอะลูกปีนี้พอพ่อแข็งแรงแล้วจะลาออกจากงานที่ทำไปเป็นคนขับรถโกดังรายได้ดีกว่ามิ่งจะได้เล่าเรียนต่อไป ชีวิตของมิ่งจึงว่างเปล่าในสวนอันร่มเย็นเหมือนเป็นปีแรกของเด็กชายมิ่งที่เริ่มเรียนรู้การดิ้นรนด้วยตัวเองในทางแสวงหาผลประโยชน์ให้แก่ตัวเองครอบครัวและอนาคต แรกทีเดียววันว่างเปล่าเริ่มหมดไปด้วยการช่วยแม่ถางหญ้าในสวนรู้จักปีนต้นมะพร้าวถ้าว่างเมื่อไหร่ต้องเที่ยวด้อมยิงนกปลอดในสวนฝีมือหนังสติ๊กของเขาแม่นยำยิ่งนักจนสามารถยิงกระรอกที่มารังควานมะพร้าวยิงนกประเภทที่เป็นอาหารได้ซ้ำยังลดค่าครองชีพของครอบครัวได้อย่างดีอีกด้วยนอกจากนกปลอดก็เป็นนกกาเหว่าที่มีรสชาติอร่อยอย่างยิ่งเมื่อแม่เอามาทำกับข้าวเป็นแกงเผ็ดหรือผัดเผ็ดเป็นต้นนอกจากนั้นเขายังได้เรียนวิชาการถักข่ายสำหรับดักค้างคาวแม่ไก่และข่ายตลบค้างคาวที่ตัวเล็กซึ่งมีรสชาติอร่อยพวกชาวสวนส่วนมากรู้จักรสชาติของมันดี ค้างคาวแม่ไก่เป็นค้างคาวใหญ่ชอบกินลำไยดอกนุ่นละมุดสีดาหรือลูกจันทร์ที่สุกอยู่กับต้นความฉลาดเรียนรู้จำได้ง่ายทำให้มิ่งรู้จักถักข่ายใหญ่แล้วนำออกไปขึงไว้กลางหาวเหนือต้นจันทร์ที่มีอยู่ สามสี่ ต้นกลางคืนเขาต้องไปเฝ้าข่ายซึ่งค้างคาวแม่ไก่จะพากันบินมาเป็นฝูงใหญ่ร่อนฉวัดเฉวียนเหนือต้นจันทร์อันมีกลิ่นลูกจันทร์หอมหวนแล้วถลาลงบางตัวรอดไปได้บางตัวติดตาข่ายที่หัวปีกของมันมีขนพอปะทะเข้ากับข่ายตัวจะม้วนตวัดข่ายให้พันรุงรังมิ่งกับเพื่อนชาวสวนจะลดข่ายลงมาปลดเอาค้างคาวใส่กรงลวดไว้คืนหนึ่งเขาดักได้หลายตัว บางทีเขานอนอยู่ในห้างในสวนจนเช้าแม่ต้องออกไปตามค้างคาวที่ดักได้เป็นจำนวนมากแต่ก็ไม่เพียงพอต่อความต้องการของพ่อค้าซึ่งมาซื้อจากเขาเอาไปขายอีกทอดหนึ่งจีนบางจำพวกชอบดื่มเลือดค้างคาวสดกับสุราจีนอย่างดีกล่าวกันว่าทำให้หูตาหายฟางมีกำลังแข็งแรงมิ่งจึงมีผลประโยชน์เป็นเงินเป็นทองจากสัตว์ประเภทนี้ไม่น้อยนอกจากค้างคาวเขายังมีวิธีใช้ยางไม้ที่เรียกว่าตั่งเอามาดักพวกนกสีชมพูในสวนแล้วขายให้พวกพ่อค้าแม่ค้าขายนกอีกทอดหนึ่งกล่าวได้ว่าเป็นปีแรกที่เขารู้จักหาผลประโยชน์เป็นเงินเป็นทองมิ่งจำถ้อยคำของแม่ได้แม่นยำว่า เงินที่หาได้พ่อกับแม่ไม่แตะต้องเลยจนสตางค์แดงเดียวเก็บเอาไว้ช่วยผสมผสมเป็นค่าเล่าเรียนค่าขนมของมิ่งสำหรับปีหน้าเมื่อมิ่งได้เข้าเรียนอีกครั้งหนึ่งนะ อาหารในท้องร่องมีพวกปลาแต่มิ่งเป็นเด็กฉลาดพอที่จะรู้ว่าปลาในร่องสวนไม่ควรเอาขึ้นมากินเสียเพราะจะเอามันขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ได้เขาต้องหาปลาที่อื่นก่อนเมื่อหาไม่ได้แล้วค่อยหันเข้าหาปลาในเขตที่ดินตน ที่นั่นคือในคูอันกว้างยาวติดกับสวนที่ตนอยู่นั่นเองคูนั้นอยู่ในบริเวณบ้านอันกว้างใหญ่ไพศาลของคุณหญิงพิษยาวไปตามเนื้อที่คูนี้งดงามด้วยดอกบัววิกตอเรียน้ำใสเจิ่งมีคนสวนคอยทำความสะอาดริมคูมีต้นไม้ใหญ่หลายชนิดปลูกระยะห่างกันพอสมควรให้ความร่มเย็นสวยงามมากแต่ในระยะหลังจากท่านสิ้นบุญไปก็หมดคนเหลียวแลคุณหญิงพิษไม่เคยเยี่ยมกลายมาหาความสำราญณที่แห่งนี้ บ่ายวันหนึ่งมิ่งคิดว่าปลอดคนดีเขาลอบเข้าไปตกปลาตามเคยในเขตบ้านคุณหญิงพิษจู่ๆคุณอีทปรากฏตัวให้เห็นมิ่งหลบไม่ทันแม้จะไม่รู้ว่าใครเป็นใครแต่เมื่อเป็นคนในบ้านคุณหญิงเขาก็ต้องหลบอยู่แล้วครั้นประจันหน้ากันเข้ามิ่งก็เกิดความสนใจในอะไรหลายอย่างในตัวคุณอีทขึ้นมาคุณอีทนุ่งกางเกงแพรจีนสีชมพูสวมเสื้อสีชมพูแต่อ่อนกว่ากางเกงมีผ้าขาวม้าไหมสีแดงสลับน้ำเงินคาดพุงทิ้งชายไพร่ซ้ายสวมรองเท้าแตะยางวัยของคุณอีทแก่กว่ามิ่งปีหนึ่งแต่ร่างกายเล็กและเตี้ยกว่าความแบบบางของเขาทำให้มิ่งคิดว่าโดนลมว่าวแรงๆเจ้าเด็กใส่แว่นหนาเตอะตะคนนี้คงปลิวรวมความแล้วลักษณะของคุณอีทคนสำคัญของบ้านวิสุทธเวชน่าสมเพชเป็นที่สุดจะเด็กก็ไม่ใช่จะแก่ก็ไม่เฉิงในความเข้าใจของมิ่ง แทนที่จะวิ่งหนีไปกับข้องใส่ปลาที่มีปลาหมอขนาดใหญ่เกือบสิบตัวลูกชายโทนของมาลัยกับยืนมองหน้าอย่างสังเวชแกมขบขัน เฮ้ยไอ้หัวขโมยมึงเข้ามาทำอะไรวะ คุณอีทร้องอย่างทรงอำนาจเพราะเคยตัวขณะนั้นทั้งสองยืนอยู่คนละฝั่งคูมิ่งอยู่ด้านที่จะออกช่องรั้วนั้นไปได้ ไม่ได้ขโมยมิ่งตอบยิ้มยิ้มมาตกปลาต่างหาก เอ้ยที่ของปู่ของย่าบ้านของปู่ของย่ากูมึงรู้หรือเปล่าคุณอีทตะโกนถามมึงขโมยปลากูเปล่ามิ่งเถียงหน้ายิ้มปลามันมากินเบ็ดเราต่างหากเออนี่คุณคุณเป็นหลานคุณหญิงกับเจ้าคุณท่านเหรอแม่แต่งตัวสวยจังนะ <laughs> แล้วมิ่งก็หัวเราะเบาๆก่อนก้มมองอาภรณ์ที่หุ้มห่อร่างตนซึ่งมีเพียงกางเกงขาสั้นตัวเดียวซ้ำมีรอยปะด้วยผ้าหลายชนิดรวมทั้งผ้าขาวม้าของพ่อด้วยแล้วก็เงยหน้าขึ้นพูดเหมือนปรารภว่า ทำไมนะเป็นเศรษฐีมีเงินเยอะแยะคุณห่วงปลาไม่กี่ตัวด้วยเหรอใจดำจังปลาในคอกนี่ผมแบ่งให้คุณไปกินมั่งเอาไหม มิ่งเข้าใจผิดคิดว่าความใจดีของตนจะทำให้อีกฝ่ายคลายความโกรธลงไปได้บ้างแต่ตรงกันข้าม มึงต้องปล่อยปลาของกูลงบ่อให้หมดกูไม่ต้องการมึงต้องปล่อยเดี๋ยวนี้นะไม่อย่างนั้นพ่อเอาโปลิสมาลากคอมึงเข้าคุกด้วยลองดูสิเฮ้ยดุจริงฮะมิ่งบ่นพลางเอามือเกาหัวแกลกตัวก็นิดเดียวเท่านั้นแล้วก็เกิดอารมณ์ขันขึ้นมาอีกเมื่อช้อนสายตามองเห็นหน้าที่ประดับด้วยแว่นตากรอบทองตั้งตนถามใหม่เพื่อคลายความสงสัย นี่คุณคุณคุณตัวนิดเดียวทำไมใส่แว่นตาด้วยมันสวยหรือยังไงฮะ คุณอีทเคยแก่การพินอบพิเทาเอาอกเอาใจด่าว่าคนในบ้านเล่นอย่างทรงอำนาจพายุโกรธของคุณอีทคือความเดือดร้อนไม่เป็นสุขของคนในบ้านดังนั้นจึงหน้าเขียวด้วยโทสะเพราะตาสั้นจริงๆไอ้ลูกขี้ข้าคนนี้เกิดความสงสัยมาถามว่าใส่ แล้วไอ้ลูกขี้ข้าคนนี้เกิดมาถามด้วยความสงสัยว่าใส่แว่นตาเพราะความเห่อหรืออยากโก้ ไอ้ลูกขี้ข้าคุณอีทระเบิดออกมาเสียงดังลั่น มันหนักหัวอะไรของมึงกูรู้หรอกมึงเป็นใครกูรู้กูรู้ร้องย้ำอยู่อย่างนั้นหลายครั้ง แหม มิ่งส่ายหัวไปมายังหมดศรัทธาดุเสียเรื่อยเชียวทำไมมาว่าเขาอย่างนั้นเล่าเขายังไม่ได้พูดมึงมึงกูกูกับคุณสักหน่อยเขาเป็นใครขี้ข้าใคร แม่มึงเป็นขี้ข้ากูพ่อมึงเป็นขี้ข้ากู มิ่งไม่รู้ตัวว่าหูเขาแดงเถือกและร่างกายเขาร้อนวูบขึ้นมาเมื่อไหร่แต่ลมออกหูอื้อมือทั้งสองกำแน่นตาลุกวาวอย่างน่ากลัว แบบนี้ตัวเท่านั้นเข้าคำรามเดี๋ยวผมชกหน้าตาแหกไปเลยลูกผู้ดีอะไรทำไมเที่ยวด่าเขาเล่นพ่อแม่ไม่สั่งสอนเลยไอ้อย่างเงี้ยรู้ไหมเขาชกทีเดียวตายห่าเปล่าไอ้มึงมึง สีหน้าขาวพองของคุณอีทเขียวขึ้นเพราะโกรธสาหัสก้มลงคว้าก้อนอิฐที่เกลื่อนกลาดอยู่แทบเท้าระดมปามายังมิ่งยังไม่นับมิ่งหายโกรธกับขบขันเมื่อเห็นท่าทางอีกฝ่ายหนึ่งเหมือนโขนละครเขากระโดดหลบไปมาอย่างคล่องแคล่วเหมือนยั่วยุให้อีกฝ่ายหนึ่งเกือบเป็นบ้าเพราะความโกรธแต่ในที่สุดมิ่งก็หนีเคราะห์ร้ายไปไม่พ้นโดนลูกหลงเข้าก้อนหนึ่งเหนือคิ้วปังใหญ่มิ่งหมุนเพราะงงเลือดไหลโชกปลีออกมาเป็นทางเลอะหน้าไปหมดพอเห็นเลือดคุณอีทก็เกิดตกใจหันหลังวิ่งหนีสุดฝีเท้าสลัดรองเท้ายางคู่งามทิ้งยังไม่แยแสมิ่งกัดกรามยกมือขึ้นปิดแผลเหนือคิ้วไว้อีกมือหนึ่งหิ้วข้องปลาและกระป๋องเหยื่อใช้รักแร้หนีบคันเบ็ดลอดช่องสังกะสีกลับมาเล่าให้มาลัยมารดาฟังว่าตนได้รับการกระทำอย่างไรบ้างจากคุณอีทตั้งแต่ถูกด่ากระทั่งโดนก้อนอิฐ มาลัยจัดแจงเอายาใส่แผลให้ลูกแม้แผลไม่ฉกรรจ์เพียงไรแต่ก็ไม่เล็กนักและสั่งสอนลูกว่า แม่เตือนแล้วอย่าเข้าไปไม่มีใครเห็นก็ดีไปถ้าเห็นก็มีเรื่องเคราะห์ร้ายอย่างนี้เป็นต้น ล้อมันเล่นหน่อยเดียวหน้าตาหมอนั่นมันน่าสงสารแม่ไม่ควรไปยั่วเขาเลยมิ่งเอ้ยหลังแต่จะทำให้เขาด่าว่าเราเจ็บๆแสบๆแม่ไม่อยากให้มิ่งเข้าไปเกี่ยวข้องกับคนในบ้านนั้นเขาด่าเอาเราจะไปทำอะไรเขาได้เรามันคนจนเหมือนปากหอยปากปูมีแต่ได้รับความเจ็บช้ำน้ำใจเปล่าๆช่างเถอะอย่าไปถือโกรธเขาเลยเด็กคนนั้นหน้าตาจิตใจไม่ปกติเหมือนเรานี่หรอก มิ่งสั่นหน้าเปล่าหรอกแม่มิ่งไม่ได้โกรธรูปร่างมันน่าสงสารออกจะตายไปมันขว้างสีสัวไปอย่างนั้นเองมิ่งมัวเต้นไปเต้นมาเลยหลบลูกหลงมันไม่ทัน เขาเอามือแตะที่สำลีตรงแผลเบาๆแล้วหัวเราะออกมายังขบขันมาลัยมองหน้าลูกชายที่กำลังหัวเราะยิงฟันขาวก็พลอยหัวเราะไปด้วยแต่อดกำชับด้วยความเป็นห่วงไม่ได้ว่า แล้วอย่าไปที่นั่นอีกนะมิ่งเชื่อแม่เถอะ มิ่งเบี่ยงบ่ายโดยหลบสายตาแล้วพูดเบาๆอย่างเกรงใจแม่ ถ้าไปก็ต้องพยายามหลบให้ดีไม่ให้ใครเห็นปลามันชุมเหลือเกินแม่ทางหัวสะพานโน้นเขาเปิดน้ำนะไอ้ที่นั่นก็ปลาตกลักเลยถ้าลักมารวมกันคราวนี้ถ้ามิ่งไปที่นั่นอีกรับรองจะไม่ให้ใครเขาเห็นเลย แม่ส่ายหน้ายังอ่อนใจบ่นออกมาสองสามคำซึ่งมิงก็รู้ดีว่าเกิดจากความเป็นห่วงไม่อยากให้เขาไปและความจริงเขาก็อดใจไม่ไปยังที่เกิดเหตุอยู่หลายวันเหมือนกัน ดังได้กล่าวมาแล้วว่ามิ่งเป็นคนรั้นเป็นคนกล้าเป็นคนถือดีไม่ยอมให้ใครมารังแกได้ง่ายๆการต่อสู้แบบตัวต่อตัวแล้วนั้นแม้คู่ต่อสู้จะตัวใหญ่กว่าแต่ใจของเขาไม่เคยคิดถอยหนีเขาสู้อย่างยิบตายิ่งถูกเจ็บก็ยิ่งสู้และทวีความดุร้ายราวกับสัตว์ป่าและหากโดนรุมกินโต๊ะเขาจะสู้อย่างบ้าเลือดไม่คิดชีวิตได้มีดเป็นมีดไม้เป็นไม้แม้ที่สุดก้อนอิฐก็เป็นอาวุธของเขาได้และเพราะความเป็นนักสู้แบบพริกขี้หนูที่เต็มไปด้วยความเผ็ดร้อนนี่เองทำให้หมดคนรังแกในที่สุดต่อมาเด็กๆในละแวกบ้านใกล้เคียงก็เต็มไปด้วยมิตรสหายของเขาและนิสัยอันเป็นที่รักของเพื่อนฝูงก็คือเป็นคนรักพวกผองไม่เคยรังแกใครไม่ชอบขัดคอใครเท่ากับไม่อยากให้ใครมาขัดคอตน คุณอีทหรือคุณวิโรจน์วิสุทธิ์วงศ์เป็นบุตรชายคนเดียวของคุณวิรัตวิสุทธิ์วงศ์ผู้เป็นบุตรคนสุดท้องของคุณหญิงพิษวิสุทธิ์วงศ์พ่อแม่รักและถนอมมากบิดาของคุณอีทเป็นผู้อ่อนแอมาแต่เยาว์วัยแบบเดียวกับบุตรชายของตนเมื่อแต่งงานก็มีบุตรเพียงคนเดียวคุณหญิงพิษผู้เป็นย่ารักหลานสุดสวัสดิ์ขาดใจตามใจสารพัดอย่างทนุถนอมแบบตีนไม่ตกดิน วันนั้นหลังจากเรียกเลือดที่หน้าผากของมิ่งได้แล้ววิโรจน์วิสุทธิ์วงศ์วิ่งกลับไปหาคุณย่าด้วยความตกใจเพราะไม่คิดว่าก้อนอิฐก้อนนั้นจะทำให้เลือดที่หน้าของมิ่งไหลโซมออกมาอย่างน่ากลัววิโรจน์วิ่งมาด้วยความหวาดหวั่นเกรงจะเป็นเรื่องใหญ่ถึงเป็นถึงตายวิสัยเด็กขี้ขลาดแต่ก่อนจะถึงตัวคุณย่าสมองคนเอาตัวรอดก็โยนความผิดให้คนอื่นเกิดอุบายแยบคายขึ้นมาทันทีพอถึงตัวคุณย่าวิโรจน์กลากเข้าไปคุกเข่าข้างเก้าอี้หน้าตาตื่นพูดกระหึดกระหอบ คุณย่าคะคุณย่าอีทขว้างหน้าไอ้เด็กที่สวนหลังบ้านหน้าแตกเลือดแหกไปเลยค่ะคุณย่าคะวิโรจน์พูดอย่างผู้หญิงตามที่ได้รับการอบรมแปลกๆมาจากคุณย่าคุณหญิงพิษตกใจมากตายตายเกิดอะไรขึ้นทำไมดุร้ายอย่างนั้นเล่าหลาน ก็มันพูดให้อีทโกรธนี่คะคุณย่ามันมาขโมยตกปลาบ้านเรามันแหกรั้วสังกะสีเข้ามาอีทต่อว่ามันมันกลับหัวเราะเยาะมันว่าอีทหลายอย่างอีทใส่แว่นตามันก็ว่าคุณย่าบอกอีทว่ามันเป็นลูกขี้ข้าม้าคลอกในบ้านเราแล้วอีทก็เป็นลูกนายมันมาว่าอีทได้เหรอคะอีทโกรธอีทเอาก้อนอิฐขว้างมันทำไมจะทำไม่ได้มันเป็นขี้ข้าเรามาก่อนแม่มันเป็นขี้ข้าในบ้านเรา คุณหญิงเล่าให้หลานชายฟังพ่อมันปู่ของมันเราลดหัวด้วยน้ำข้าวน้ำแกงเราทั้งนั้นเอาละมันมาว่าหลานย่าอย่างนี้ประเดี๋ยวย่าจะชำระมันเอง คุณหญิงพิษไม่เห็นว่าการที่หลานชายของท่านเอาก้อนหินเจาะหน้าตาของลูกชายนายแม้นนั้นเป็นความผิดแต่กลับเห็นว่ามิ่งยั่วโทสะของหลานชายท่านเข้ามาตกปลาในเขตบ้านท่านย่อมเป็นความผิดจึงเอ็ดอึงให้คนใช้ไปตามนายแม้นกับมาลายสามีภรรยามาพบ เมื่อทั้งสองมาถึงท่านลงมือด่าว่าเจ็บแสบโดยมีหลานชายตัวการนั่งไขว่ห้างกระดิกเท้าอยู่บนเก้าอี้นอนฟังถ้อยคำเผ็ดร้อนหยาบคายของคุณย่าด้วยความพอใจยิ่ง มึงต้องนึกว่ากูเคยเลี้ยงมึงมาทั้งผัวทั้งเมียทั้งพ่อมึงด้วยไอ้แมนมึงทั้งสองเคยร่วมใจกันเนรคุณกูอย่างที่แล้วมาก็ไม่เคยเก็บเอามานึกคิดกูพยายามลืมเสียแล้วแต่นี่มึงสั่งสอนลูกมึงอย่างไรให้มาเกะกะละลานหลานกูมึงลืมข้าวแดงแกงร้อนของกูเสียแล้วเหรอจึงสอนให้ลูกปีกกล้าขาแข็งเข้าใส่หลานกูต่อไปนี้กูขอบอกมึงว่ามึงก็ดีเมียมึงก็ดีรวมทั้งไอ้ลูกเวรของมึงด้วยเสือกเข้าบ้านกูเมื่อไรเมื่อนั้นกูจะเอาเลือดหัวมึงล้างตีนแล้วจะเอาเข้าคุก ทั้งสองไม่ได้โต้ตอบเลยจนคำเดียวยอมรับฟังคำด่าว่าลำเลิกบุญคุณด้วยความรู้สึกร้าวรานใจเงียบๆจนคุณหญิงพิษสะใจและเหน็ดเหนื่อยก็ถูกไล่ตะเพิดให้กลับบ้าน ขณะเดินเข้าสวนแม้นกล่าวกับมาลัยว่า คนจนมันก็เป็นอย่างนี้และมันต้องเป็นอย่างนี้ตลอดไปไม่มีวันทำอะไรถูกมิ่งหน้าตาพังก็ยังเป็นคนผิดอยู่นั่นเองยังไงยังไงก็ผิดตราบใดที่เราเป็นคนจนตราบใดที่ท่านเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี น้อยใจอย่างเดียวที่ว่าบุญคุณไม่รู้จักหมด มาลัยกล่าวอย่างเศร้าหมองเอะอะขึ้นมาต้องเรียกไอ้อีเนรคุณจนติดปาก หากเราไม่เป็นคนเนรคุณมาลัยก็ต้องตกเป็นนางบำเรอเจ้าคุณท่านเสียนานแล้วถ้าหากเป็นเช่นนั้นเสียได้นั่นแหละจึงเรียกเป็นคนดีรู้จักบุญคุณฉลองพระเดชพระคุณท่าน <laughs> นายแมนพูดกัดกรามหัวเราะก้าวกล่าว นี่เรื่องนี้อย่าโกรธมิ่งนะพี่แมนมาลัยเตือนสามีด้วยความเป็นห่วงลูกชายหัวแก้วหัวแหวนฉันจะไปโกรธลูกได้อย่างไรมันไม่ได้ผิดอะไรนักหนาและเราไม่ได้สั่งมันไว้เสียด้วยว่าไม่ให้เหยียบในเขตบ้านนั้นฉันสงสัยนักหากเรื่องนี้มันถึงโรงพักไอ้ลูกขุนนางบ้านนั้นมันเป็นอย่างไรจะเป็นอย่างไรเพียงแต่เรื่องถึงโรงพักเราก็กลายเป็นคนเนรคุณหนักขึ้นเท่านั้นเอง <laughs> บอกมิ่งซะแม่มาลัยอย่าเข้าไปในบ้านนั้นอีกต่อไปหลีกให้ไกลร้อยโยชน์พันโยชน์ไม่ใช่หลีกอย่างกลัวแต่ให้หลีกอย่างที่ว่ามันเป็นของโสโครกความร้ายกาจของมันจะพลอยทำให้มิ่งเหม็นไปด้วยแล้วมิ่งจะเข้าใจเอง